คือเวลาเรียกชื่อเขาก็จะไม่เรียกชื่อนะเขาก็จะเรียกอีเป๋อีเป๋อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บ อยู่ในใจเลยค่ะ อารมณ์มันน้อยใจอะว่า ทำไมต้องเรียกฉันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ มีอาการผิดปกติที่ขาขวาค่ะก็คือเป็นโปลิโอค่ะคือตอนเด็กๆไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะก็เลยขาขวา ลีบแล้วก็อ่อนแรงค่ะมีคนล้อเลียนไหม มีนะคะเวลาเดินผ่านก็โอ๊ยอีเป๋มาแล้วอะไรเงี้ยเป๋เป๋ก็คือแบบบางทีมันก็จะ มีอารมณ์แบบว่า เฮ้ย น้อยใจแบบ ชื่อฉันก็มีนะทำไมไม่เรียกชื่อฉันอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ไงคะก็ต้อง ปล่อยให้เขาเรียกไปอย่างเงี้ยค่ะ แม่เสียแล้วพ่อก็แบบว่า อยากให้เราช่วยทำงานบ้านหรืออะไรแล้วเราทำไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ก็ว่าอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความน้อยใจแล้วบวกกับมานั่งคิดว่าเอ้ยอยู่ไปก็เท่านั้นแหละเพื่อนก็แบบล้ออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ไปผูกคอแบบว่าไม่ได้แบบผูกเชือกนะเอาแบบว่าผ้าพันคอยุวะนี่แหละก็ผูก เอามามัดมัดเนี่ยแบบคือมัดแน่นแล้วเหมือนเลือดในสมองมันขึ้นมาหัวเหมือนมันจะระเบิดอะและอารมณ์นั้นมันก็แบบว่า ไม่อยากตายแล้วมันกลัวแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ไม่เคยคิดที่จะแบบ ทำมันอีกเลยอะพี่ ตอนนั้นประสบอุบัติเหตุ รถชนค่ะรถชนแล้วไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคุณพยาบาลเขาบอกว่าถ้าเกิดเนี่ยอย่างของของเราเนี่ยเป็นโปลิโอเราก็สามารถที่จะไปทำบัตรคนพิการพอออกจากโรงพยาบาลก็ไปทำเรื่องบัตรคนพิการแล้วก็ไปไปเรียนอยู่ที่ศูนย์หยาดฝนคนที่มาอยู่ในศูนย์คนพิการเป็นคนที่ นั่งวีลแชร์และอย่างบางคนไม่มีแขนมีขาข้างเดียวเขาก็ยังใช้ขาเทียมเขาก็ยังเดินกินข้าวเรานี่ดีกว่าเขาแบบว่าเยอะมากค่ะถือว่าแบบดีกว่าเพื่อนหลายๆคนคือมันเหมือนเราอยู่ในสังคมของของเราเลยพอใกล้จบเขาก็จะมีกีฬาเฟสปิกเกมตอนนั้นมีกีฬา สองอย่างที่ให้คัดก็มีฟันดาบกับยิงธนูก็เลยเลือกยิงธนูก็พอคัดตัวก็คะแนนผ่านผ่านเกณฑ์ก็เลยได้ได้มาเก็บตัว นักกีฬาทีมชาติ คือครั้งแรกที่แข่งอ่ะไม่ได้ประสบความสำเร็จกลับบ้านไปก็ยังจะมีแบบว่า เฮ้ยเป็นทีมชาติจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเป็นทีมชาติแต่ว่าไม่ได้เหรียญแค่นั้นก็เออเนี่ยเห็นไหมก็ทำอะไรก็ ไม่ได้อยู่ดีไม่ได้เหรียญอยู่ดี มันก็กลายเป็นแบบเฮ้ยทำไมแบบขนาดจะไปทีมชาติยังยังยังรับความสมบูรณ์ไม่ได้หรออะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบว่า ก็ต้องแบบ ผลักดันตัวเองยังไงแข่งฉันต้องให้ได้เหรียญฉันต้องได้ไปพาราลิมปิก ตอนที่ได้เหรียญเงินมาคล้องคอนี่รู้สึก ภูมิใจมากเลยนะคะแบบว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างมันสามารถ แก้ได้หมด เหมือนเราได้ปลดล็อกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้เหรียญเงินมานี่ก็คือแบบจังหวัดแพร่เขาเขาจัดพิธีต้อนรับให้ให้แบบอย่างยิ่งใหญ่คนที่ล้อเขาก็จะรู้ว่าเราเออเราก็ ทำทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาดีใจมาร่วมแสดงความดีใจด้วยค่ะการล้อเลียนนี่มันเป็นเรื่องที่แบบว่า ทุกข์ทรมานใจสำหรับคนที่ ถูกล้อทำให้คน หนึ่งคนเนี่ย หมดกำลังใจถ้าคุณไปล้อเขาการอยู่ร่วมกับสังคมควรจะเริ่มต้นมาจากครอบครัว ปลูกฝังลูกหลาน ในการอยู่ร่วมกันว่าเจอแบบนี้ก็ให้กำลังใจเขาควรให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้ว ลองคิดย้อนว่าถ้าเราเป็นแบบนั้นแล้วเราไปเจอแบบนั้นเราจะรับได้ไหม อยากให้เขาคิดแบบนี้มากกว่า